อ่าวันนี้ทีมงานช่างต้นนะครับผมพรเจริญโซลาร์เซลล์นะ วันนี้ดูน้องหมาครับเขาอยากกิน ไส้ย่างนะดูน้องหมามีน้องกะปิอ่าน้องกะปินะครับดูน้องกะปิน้องกะปิขออ่าดูนะครับน้องกะปิอ่านิโน่นิโน่นิโน่ก็อ่าดูน้องนิโน่อ่าแย่งกันเห็นไหมครับ วันนี้งานช่างทั่วไปขออนุญาตนะครับผม นะ ดูน้องกะปิเขาขอ น้องกะปิเขาขอนะครับ อ่าฝากฝากฝากด้วยนะครับอันนี้งานช่างทั่วไปนะครับผมงานเพื่อความเรียนรู้แต่วันนี้ขอ ถ่ายทอดสดสักหน่อยนะ น้องกะปิกับน้องนิโน่เขาขอหมูย่างนะครับผม อ่าดูน้องนิโน่นะครับอันนี้พัน พันบิ๊กครับผมพันบักพันบักอ่าเดี๋ยว อ่ากะปิอ่ะดูกะปิ ดูกะปิเขากินไม่อิ่มนะครับเขาจะเป็นคนห่วง นะ ดูน้องกะปินะครับอ่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครชอบสัตว์นะผมหรือใครชอบงานโซลาร์เซลล์หรืองานไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าแรงต่ำ นะ ติดต่อได้นะครับผมทีมงานช่างต้น โซลาร์เซลล์นะ ดูน้องกะปิ ดูน้องกะปิเขาห่วงงานไอ้เขาห่วงการกินมาก ดูน้องกะปินะครับ เขาจะแย่งน้องดูนี่นีโน่นะ อ่า น้องกะปินะครับนีโน่นีโน่เขาไม่ดื้อนะนีโน่เขาเป็นเด็กดีอันนี้พันบักนะอันนี้พันบักเขาเด็กดีมากเลย อันนี้บานอะไรเอ่ยดูดิ